สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Through My Window เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปตกหลุมรักลูกชายมหาเศรษฐีที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเธอ เธอคลั่งในตัวของเขามาก และสิ่งที่เธอต้องการก็แค่อยากให้เขาตกหลุมรักเธอบ้าง ไม่ใช่ไปจบลงบนเตียง เหมือนที่พวกผู้ชายชอบคิดกัน แล้วเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจบอทเทรดคริปโต บอทเทรดมืออาชีพ ใช้งานได้กับ Exchange ชั้นนำทั่วโลก เทรดได้หลายสกุลเงินตลอด 24 ชั่วโมง มีการส่งข้อมูลแจ้งทางไลน์สามารถฝากถอนเหรียญได้เองเป็นกลยุทธ์ในการบริหารความเสี่ยง ทำกำไรในส่วนต่างราคา และเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ช่วงนี้มี demo ทดลองใช้นะครับ บอกว่ามาจากช่องเล่าหนังสตูดิโอได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 3% หนังเปิดเรื่องมาที่ลาเกล นักเรียนหญิง high school ที่กำลังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเธอ ว่าเธอมีเพื่อนบ้านเป็นอภิมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของบาร์เซโลนา ผู้คนเรียกบ้านหลังนั้นว่าคฤหาสน์อินดันโก ซึ่งครอบครัวอินดันโกนั้นมีทายาทด้วยกันอยู่ 3 คน พี่คนโตชื่อว่าอาร์เทมิส ส่วนอพอลโลก็เป็นน้องชายคนเล็ก และคนที่ลาเกลหลงใหลที่สุดก็คือลูกชายคนกลางที่มีชื่อว่าอาเลส เขาเป็นชายหนุ่มรูปหล่อ ซึ่งลาเกลมองว่าความหล่อของเขาว่าเหมือนเทพบุตรในนิยายกรีกยังไงอย่างนั้น และลาเกลก็คลั่งไคล้เขาอย่างมากๆ เธอเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เป็นของอาเลส เธอรู้แม้กระทั่งว่าเขาต้องไปที่ไหน ไปทำอะไร โดยที่อาเลสเองก็ไม่รู้เลยว่าลาเกลเป็นใครมาจากไหนด้วยซ้ำไปแล้วเรื่องราวของทั้งคู่มันเริ่มต้นมาจากที่เธอจับได้ว่าอาเลสมาแฮ็กรหัส Wi-Fi ที่บ้านของเธอไปใช้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตทำให้ทั้งคู่ได้เถียงกันในเรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้ว และที่โรงเรียนลาเกลก็ไม่ใช่เป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาทั่วไป เพราะว่าเธอก็มีชายหนุ่มที่ตามจีบเธออยู่เหมือนกัน เพียงแต่เขายังไม่ยอมบอกให้เธอรู้ตัวเท่านั้นเอง แล้ววันหนึ่งหลังเลิกเรียน ลาเกลก็แอบเดินตามอาเลสมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าฝนจะตกมันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเธอเลยแต่ว่าเธอก็จนแต้มจนได้ เพราะถูกอาเลสจับได้ว่าเธอแอบตามเขามา เขารู้ว่าเธอคลั่งเขามากขนาดไหน เพราะขนาดรหัส Wi-Fi ที่บ้านของเธอเอง ยังใช้รหัสคล้ายๆคำว่าอาเลสเทพเจ้ากรีก และเมื่อจนมุมแบบนี้ ลาเกลก็เลยสารภาพกับอาเลสว่าเธอชอบเขามาก และสิ่งที่เธอต้องการจากเขา ก็คือเธออยากให้เขาตกหลุมรักเธอบ้างเท่านั้น ไม่ต้องการให้มันไปจบลงที่เตียงนอนบนห้องของเขา อย่างที่พวกผู้ชายชอบคิดกันเอาไว้ และลาเกลก็ไม่ได้เรียนหนังสือเพียงอย่างเดียวนะครับ เธอทำงานเสริมไปด้วย โดยการเป็นพนักงานขายไอศครีมที่สวนสนุก แล้วในทุกๆวัน โยชิ ชายหนุ่มที่แอบชอบเธออีกคน ก็จะมาหาเธออยู่เป็นประจำ แต่ว่าวันนี้อาเลสก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกัน พอโยชิเห็นอาเลสเขาก็รีบบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของลาเกล และก็เป็นว่าที่สามีของเธอในอนาคตด้วย แต่ว่าอาเลสก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร เขาต้องการจะบอกแค่ว่าพี่ชายของเขาเปิดไนท์คลับในเมือง และก็จะมีงานเปิดตัวในคืนนี้ เขาก็เลยจะมาชวนเธอไปด้วยกัน และคืนนั้นที่ไนท์คลับ ลาเกลเข้าไปในห้อง VIP ได้ ก็เพราะว่าพี่ชายของอาเลสพาเข้าไป จากนั้นไม่นานเธอก็เดินออกมาด้านหลังของร้าน เพื่อมาเจอกับอาเลสที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ เธอผลักเขานั่งลงแล้วก็เป็นฝ่ายลุกจูบเขาก่อน ทั้งหมดนี้เธอทำไปก็เพื่อต้องการจะแค่เอาคืนเขาเท่านั้น แบบว่ายั่วให้อยากแล้วก็จากไป แล้วลาเกลก็ได้เดินเข้ามาดื่มกับอพอลโล น้องชายของอาเลสแทน อพอลโลนั้นเมามากนะครับ ลาเกลก็เลยต้องพาเขากลับบ้านด้วย แต่อพอลโลก็กลัวว่าลาเกลจะพาเขากลับไปส่งที่บ้าน เขาก็เลยปัดโทรศัพท์มือถือของเธอ จนมันกระเด็นออกจากรถแท็กซี่ไป สุดท้ายอพอลโลก็มาที่บ้านของลาเกลแทน เขาถอดกางเกงของเขาออกเหลือแต่กางเกงในแบบไม่อายเธอเลยด้วยซ้ำไป แล้วตอนนี้อพอลโลก็กำลังตกหลุมรักแดเนล่าเพื่อนสนิทของลาเกลอยู่ แล้วตอนนั้นเองอาเลก็ได้ปีนเข้ามาในห้องของลาเกลอีกคน เขาอ้างว่ามาดูน้องชายว่าเป็นยังไงบ้าง จากนั้นทั้งคู่ก็ต้องรอจนกว่าพ่อของอาเลสจะออกไปทำงาน พวกเขาถึงจะกลับเข้าบ้านได้ แล้วทั้ง3คนก็นอนด้วยกันบนเตียง อัดแน่นเป็นปลากระป๋อง แต่ถึงแม้ว่าอพอลโลจะนอนร่วมเตียงด้วย ทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมลดละ นอนสัมผัสกันนัวเนียอย่างมีความสุข นั่นก็เลยทำให้เช้าวันต่อมา ลาเกลก็เลยเอาเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับอาเลสไปเล่าให้ดาเนล่าเพื่อนสาวของเธอฟัง เพื่อนสาวก็บอกว่าจริงๆแล้วอาเลสต้องชอบเธออยู่แน่ๆ แต่เขาคงปากแข็งแล้วก็กลัวจะเสียหน้า แล้วลาเกลก็ได้เห็นถุงกระดาษวางอยู่บนโต๊ะนะครับ พอหยิบมาดูก็เห็นโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ พร้อมทั้งกระดาษโน้ตที่ทำให้เธอรู้ว่าอาเลสเป็นคนซื้อมือถือมาให้เธอ เธอก็เลยจะเอามันไปคืนเขาที่บ้าน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอได้เข้ามาในบ้านของเขา ซึ่งมันมีขนาดใหญ่โตมาก เธอเดินตามแม่บ้านเข้าไปในตัวบ้าน แล้วเธอก็เห็นว่าอาเลสกำลังวิดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ แต่พออาเลสเห็นลาเกลเดินเข้ามา เขาก็รีบวางสายไป ลาเกลบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการโทรศัพท์ที่เขาซื้อให้ และเธอก็รู้สึกหัวเสียมาก เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้อาเลสกำลังจะปั่นหัวเธอ แต่พอลาเกลจะหันหลังกลับ อาเลสก็คว้าตัวเธอไว้แล้วก็ขอจูบเธอ ลาเกลหันกลับไปแล้วก็วิ่งเข้าไปจูบเขา แล้วทั้งคู่ก็ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างเร่าร้อนตามความต้องการของพวกเขาทั้งคู่ แต่ว่าหลังจากที่มีอะไรกันเสร็จแล้ว อาเลสก็ลุกไปนั่งเล่นเกมของเขาต่อจากที่ค้างไว้ แถมยังบอกอีกว่าถ้าอยากจะสนุกอีกเมื่อไหร่ก็ให้บอกเขา และคำพูดคำนี้นะครับ มันเป็นการดูถูกลาเกลอย่างรุนแรง เธอรีบกลับบ้านแล้วก็ขึ้นห้องไป ทั้งๆที่โยชิก็มารอติวหนังสือกับเธอ เขาก็ถูกเธอไล่ให้กลับบ้านไปก่อน ลาเกลก็ไม่รู้เลยว่า เธอได้ทำสร้อยคอของตัวเองตกไว้ที่บ้านของอาเลสด้วย กว่าเธอจะรู้ตัวก็เป็นวันรุ่งขึ้น นั่นก็เลยทำให้เธอจำเป็นต้องกลับไปเอาสร้อยคอของเธอคืน แล้ววันนี้ที่บ้านของอาเลสก็มีปาร์ตี้ระหว่างเพื่อนๆ พวกเขากำลังเล่นเกมกันที่สระว่ายน้ำ อพอลโลน้องชายของอาเลสก็ชวนให้ลาเกลมาเล่นด้วย และขณะที่เธอกำลังแอบดูอาร์เตมิสพี่ชายคนโตกำลังจูบอยู่กับแม่บ้าน อาเลสก็ได้โถมตัวเข้ามาพาเธอลงสระน้ำไปกับเขา หลังจากที่เล่นน้ำกันเสร็จแล้ว อาเลสก็คืนสร้อยคอให้กับเธอ พร้อมทั้งหยิบเสื้อผ้าแห้งๆมาให้เธอใส่ด้วย ลาเกลก็เลยใช้โอกาสนี้ถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ แต่อาเลสก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่กลับจัดการเผด็จศึกเธออีกรอบหนึ่ง และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่อาเลสอยากจะหนีจากเธอ เขากำลังรู้สึกสับสนกับตัวเองมาก ต่อมาเพื่อนชายอีกคนหนึ่งที่แอบชอบลาเกลก็รู้สึกเป็นห่วงเธอมาก เขาสัมผัสได้เลยว่าเธอกำลังเหม่อลอยแล้วก็เปลี่ยนไป เขาก็เลยชวนเธอออกมาเปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้าน แล้วตอนนั้นเองลาเกลก็ดันไปเห็นว่าอาเลสกำลังคั่วอยู่กับสาวคนอื่นอยู่ แล้วในคืนนั้นพออาเลสกลับมาบ้าน เขาเข้ารหัส Wi-Fi ของลาเกลไม่ได้ ก็เลยแอบแฮ็กรหัสผ่านใหม่ของเธออีกครั้ง คราวนี้รหัสผ่านของเธอเปลี่ยนเป็นไอสารเลว เขาก็เลยส่งข้อความไปต่อว่าเธอว่าเขาเกลียดเธอ เพราะว่าเธอมาทำให้เขาหวั่นไหว ส่วนลาเกลเองก็กลับบ้านมาในสภาพเมาแอ เธอถูกวัยรุ่นที่ขับรถผ่านมากลั่นแกล้งอยู่ข้างถนน อาเลสก็รีบออกมาพาเธอเข้าบ้าน ลาเกลก็ได้ขอให้เขาเล่านิทานให้เธอฟัง อาเลสก็เลยเล่านิทานให้ฟัง โดยน่าจะอิงมาจากเรื่องส่วนตัวของเขาเอง ที่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็เห็นว่าแม่ของเขาอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อ และพี่ชายก็ไปบอกพ่อว่าแม่อยู่กับผู้ชายคนอื่น นั่นก็เลยทำให้พ่อสอนเด็กคนนั้นมาเสมอว่า ความรักทำให้คนอ่อนแอ และพอได้ฟังเรื่องนี้ ลาเกลก็เลยเข้าใจในตัวของอาเลสมากขึ้น เพราะเขาถูกสอนมาว่าความรักทำให้คนอ่อนแอ เลยทำให้เขาไม่คิดจะรักใครนั่นเอง เช้าวันต่อมาอาเลสก็ถูกพ่อเรียกไปหาพร้อมกับพี่ชาย เรื่องผลการเรียนของเขา พ่อบอกว่าพ่ออนุญาตให้เขานอนกับสาวคนไหนก็ได้ตามต้องการ แต่หลังจากที่นอนแล้ว พอตื่นมาก็ทิ้งเธอซะ พ่อสอนเขาแบบนี้มาตลอดทำให้เขาเริ่มสับสนและก็เริ่มขัดอยู่ในใจมากขึ้น อาเลสก็เลยตัดสินใจมาหาลาเกลด้วยตัวเอง แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง เขาต้องการคบกับเธออย่างถูกต้องแบบวัยรุ่นทั่วไป เขาก็เลยชวนเธอไปออกเดทด้วย และจากท่าทีที่สะบัดสะบิ้งในตอนแรก สุดท้ายลาเกลก็ตอบตกลงนัดเดทกับเขา โยชินั้นเห็นการกระทำทุกอย่างของพวกเขา เขารู้สึกเสียใจมาก และเขาก็เป็นห่วงเธอ พยายามที่จะเตือนเธอ แต่ห้ามยังไง ลาเกลก็ไม่ยอมฟัง โยชิก็เลยเลือกที่จะเดินจากเธอมา แล้วเดทแรกของอาเลสกับลาเกลเขาพาเธอมาดินเนอร์บนตึกสูงที่สุดแสนจะโรแมนติก จากนั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลา เที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งวันหนึ่ง คลิปที่อาเลสกับลาเกลมีเซ็กกันที่ริมถนน ก็ถูกส่งถึงมือพ่อของเขาจนได้ พ่อเรียกอาเลสไปต่อว่า พ่อถามเขาว่าถ้าผู้บริหารระดับสูงที่พ่อทำธุรกิจร่วมอยู่ได้เห็นคลิปพวกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น พ่อก็เลยตัดสินใจจะส่งอาเลสไปเรียนต่อที่อเมริกา แต่เขาก็ไม่ยอม เขาเดินหนีออกมาและมาหาลาเกลถึงที่ทำงานของเธอ โดยเขายอมสมัครเป็นพนักงานธรรมดาเพื่อจะได้อยู่กับเธอ ต่อมาที่งานเลี้ยงปาร์ตี้ในบริษัทพ่อของอาเลส เขาพาลาเกลมาร่วมงานด้วยในฐานะแฟนสาวของเขา แต่พอมาถึงงานลาเกลกลับเห็นแม่ของเธอกำลังทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟของงานนี้ เธอโกรธอาเลสมาก แต่อาเลสนั้นไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เขาพยายามอธิบาย แต่ลาเกลก็ไม่อยู่รอฟังเขาแล้ว อาเลสทะเลาะกับพี่ชายเพราะพี่ชายนั้นรับไม่ได้นะครับ ที่น้องชายของตัวเองจะไปเป็นแฟนกับลาเกลเพราะทั้งคู่ไม่เหมาะกันด้านฐานะ แต่พี่ชายก็โดนอาเลสสวนกลับไปว่า แล้วทีพี่ล่ะ กลับไปมีเซ็กกับแม่บ้านของตัวเองได้ จากนั้นอาเลสก็พยายามเข้าไปปรับความเข้าใจกับลาเกล แต่เธอก็ยังไม่โอเคกับเขา เธอปฏิเสธการชวนเขาไปงาน prom และลาเกลก็เข้าไปกอดแม่ของเธอ แม่ใจดีกับลูกอยู่เสมอ เธอไม่อยากหลอกตัวเองอีกต่อไป ว่าเธอกับอาเลสจะไปด้วยกันรอดอีกแล้ว แม่ก็ให้กำลังใจลูกสาวแล้วก็บอกว่า ถ้าลูกชอบอาเลสจริงก็ให้เลิกทำตัวงี่เง่าแล้วไปคุยกับเขาซะ ลาเกลก็เลยไปหาเขาที่บ้าน แต่ว่าคนทางบ้านของอาเลสก็ได้กีดกันเธอทุกอย่าง อาเลสก็เลยส่งข้อความไปบอกลาเกลว่าเขาจะตามไปเจอเธอที่งาน prom คืนนี้ แล้วอาเลสก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเพื่อจะไปหาคนรักของเขา แต่พอมาถึงที่หน้างานก็เจอเข้ากับโยชิ โยชิต่อยเขาตกลงไปในสระน้ำแล้วก็วิ่งหนีไป อาเลสปีนหาทางขึ้นสระไม่ได้จนเขาหมดสติไป โยชิก็เลยเข้ามาบอกกับลาเกล เธอรีบวิ่งไปช่วยเขาขึ้นจากสระ โยชิก็โยนเชือกลงมาช่วย แล้วลาเกลก็รีบพาเขาส่งโรงพยาบาลทันที เธอนั่งรอแฟนหนุ่มพร้อมกับครอบครัวของเขา พ่อของอาเลสจะต่อว่าเธอ แต่กลับถูกแม่ของลาเกลพูดดักคอเอาไว้ก่อน ทำให้พ่อของอาเลสต้องเงียบไป สักพักลาเกลก็ไปหาพ่อและพี่ชายของอาเลสเพียงลำพัง เธอขอคบกับอาเลสต่อ เธออยากจะพิสูจน์ความรักของเธอให้พ่อและพี่ชายดู และพออาเลสฟื้นขึ้นมา เขาก็เจอเธอเป็นคนแรก เขาบอกรักเธอทันที แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ได้คบกันแบบเปิดเผย แต่ลาเกลก็ต้องปล่อยให้แฟนหนุ่มไปเรียนต่อที่อเมริกา ซึ่งทำให้เธอรู้ว่าการรักใครสักคนมันต้องรู้จักการที่จะปล่อยมือคนรักไปด้วย แล้วไม่นานเขาจะกลับมาเพื่อรักเธออีกครั้ง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักต่างระดับต่างชนชั้น ทั้งที่พวกเราก็เป็นคนเหมือนกัน และคนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อว่าการที่ได้เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย จะต้องมีความสุขไปซะทุกเรื่อง ซึ่งมันก็ไม่จริงเลย คนที่มีพร้อมทุกอย่างอาจจะไม่ได้มีความสุขเสมอไปก็ได้ และสำหรับเรื่องของความรัก ถ้ารักกัน และพากันไปในทางที่ถูกที่ควร จับมือกันก้าวไปหาอนาคต ก็นับเป็นเรื่องดี ไม่ใช่มีความรักเพื่อความลุ่มหลง เพราะนั่นไม่ได้เรียกว่าความรัก แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.4 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ